สัมภาษณ์อ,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 อีด้วยใช่ค่ะตอนนั้นคือมันยังไง่มเหตุการณ์ตอนนั้นตอนนั้นสามีแล้วก็ไม่ไม,ไม่ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรคือคือสัมภาษณ์ปกติเลยค่ะก็คือสัมภาษณ์ไปตามสคริปที่เราได้มาอะไร่เงี้ยคือไม่ได้คิดไม่ได้คิดอะไรเลยจฉพอวันเนี้ยคนบอกว่าเฮ้ยขึ้นฝีเยอะมากเลยเรี่ยงอ่พูตรงนั้นรี่งงว่าขึ้นฝีอะไรอ่ะหนูไม่ได้เลือกด้วยหนูไม่รู้อะไรเลยหนูอ่พูตรงแล้วเมื่อกี้มีคนทักเลยว่าหรอคือเรื่องอะไรวะไม่ได้ไม่ได้รู้ คือรีสนิกรามารีค่ะเอางี้ค่ะคือีสนิกรามารีเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วก็ส่วนของเชอร์ีนเนี่ยคือรู้จักกันแต่ไม่ได้สนิทกรับปรานส่วนตัวใช่ค่ะแต่พอเจอกันก็ทักทายกันปกติค่ะก็คือวันนั้นเชอร์ีนมาในฐานะแขกรับเชิญถูกต้องถูกต้องลีกับเรนเป็นพิธีกรแต่เราอะสนิททสนิกัามารีใช่ค่ะใช่คนเอ๊สามสาวสนิทกันเป็นเพื่อนกันแล้วเปล่าอ๋อไม่อ๋อหรอไม่ใช่ไม่ใช่คือเชอร์ีนเน่ยคือถ้าเกิดเจอกันตามงานก็ทักทายกันได้เลยปกติค่ะแต่รามาเรียสนิษ ตอเราเห็นข่าวเราเราตกใจไหมคะตกใจคะ่ะต้องพูดว่าตกใจมากๆก็มันคือเพื่อนเราอะเนาะเพื่อนสนิทด้วยะคะ่ะตกใจตกใจมากๆเลี่ยนเครียดบอะไรนะคะคือพูดตรงๆงคือลี่ก็ได้มีทักไปว่าอีเป็นยังไงบ้างก็ก,ก็ก็รู้แหละว่าน่าจะไม่โอเคเขาก็บอกว่าเดี๋ยวพอขออยู่กับเตงก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงกนะ็จะโทรกลับมาอีกทีแสดงว่าเราก็มีการให้กำลังใจไปแล้วกับคดีล่าสุดที่เพื่อนเราเจอใช่ไหม คือนี่ก็บอกว่าแบบอะไรผิดก็ว่าไปตามผิดคือนี่ก็รู้สึกว่าอะไรที่มันผิดพลาดกันไปแล้วอะมารีเป็นคนรู้อยู่แล้วว่าตัวเองสิ่ง,งที่สิ่งที่มารีทำผ่มามารีเขารู้อยู่แล้วค่ะว่าเขาต้องยอมรับยอมรับกับผลที่จะตามมาแล้วส่วนให้กำลังใจเราให้กำลังใจในฐา,านะเพื่อนอยู่แล้วค่ะคือเราเป็นเพื่อนกันนล้วเราคงไม่ได้เลิกคบเพ,เพื่อนเพราะแบบเรื่องเหตุเหตุการณ์อย่างเงี้ยค่ะคือล่าสุดกับกรณีนะะี้ค่ะเราแล้วค่ะไม่ยอมต่าแอลกอฮอล์มันก็เลยทำให้แบบ มาลีเองก็โดนเยอะเหมือนกันโดนแบบมีข่าวิจารณ์เยอะมากเลยเราจดวตัวเราเพื่อนเราแบบปกติเราเวลาเขาไปดื่มอะไรมาเขาขับกลับบ้านเขาแบบก็เคยมีเหตุการณ์หรือว่าประสบการณ์แบบนี้มาก่อนหร่ไม่มีนะตั้งแต่ตั้งแต่รู้จักกับมาลีก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรแบบนี้นะคะหรือว่าหนูอาจจะไม่ได้คือหนูคือหนูไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบฟิลที่ยวด้วยค่ะคือหนูก็ชายค่ะแต่พออยู่กับมาลีอ่ะแต่ก่อนเนียก็ไม่ได้เป็นไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีแบบนี้นะคะอะไาก็ตามความสัมพันธ์ ส่วนตุะ <c oughs> แ่เงเห็นเออเห็นอยู่รู้ว่าเอ้ยคือสิ่งที่รู้มาเนี่ยก็รู้ว่าเหมือนไม่ไม่ไม่ได้ทันทีอะค่ะคือเวนเลยะาหาไว้นานมากๆ,ๆ,ๆ,ๆ <c oughs> จริงๆอันนี้เาเรีรู้ล้วลีก็จเจอเขาแค่ครั้งเดียวเองค่ะไม่ได้ <c oughs> ไม่รู้ค่ะไม่รู้ค่ะ ตอนนี้ครับคุณผู้มมาติดตามเพราะว่าแบบอ่ะแฟนเพื่อนแบบคบแฟนเพื่อนแฟนเก่าเออแฟนเก่าเพื่อนคือเหมือนคือเมื่อกี้เหมือนได้ได้เห็นมารีขึ้นมาโพสต์อีกนึงแล้วเหมือนเขาก็ได้ชี้แจงไปว่ามันค่อนข้างที่จะห่างระยะเวลามันห่างกันเนาะเออหนูก็รู้ตามที่มารีเขียนเลยอันนี้พูดตรงๆคะ่ะก็ไม่ได้ไม่ได้คบซ้อนไม่ใช่คนสัมพันธ์แบบคซ้อนอันนีคนค้คือส่วนคือคือส่วนตัวพี่ไทยพูดตอบตอบตามตรงหรืไม่ เพื่อนมาปรึกษาไปใชกับความสัมพันธ์อันนี้ว่าเขากำลังสุดแสนใจกันอย่นงไรไม่ไม่ไม,ไม่ไม่ได้เพราะตอนนั้นคือรียุ่งด้วยค่ะยุ่งก็เลยไม่ได้คุยกับมาลีถึงเรื่องนี้พอเจอกันอีกที็อ้าเป็นคนแกร้งเขาเปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ได้เจอกันก็ปกติใช่ค่ะ ขุดวิรกรรมเอาเอาพูดตนงคนที่อันอนารีไม่ค่อยทราบเท่าไหร่แต่ส่วนตัวแล้วอะด้วยความที่เรารู้จักมารีค่อนข,นข,นข,นขน้างดีแล้วก็รู้ว่ามารีเป็นคนมีสติในการใช้ชีวิตแล้วก็เขาเจออะไรหลายๆอย่างในชีวิตเขามาค่อนข้างเยอะมากๆเลยอะค่ะแล้วก็อยู่ในช่วงเวลาของชีวิตที่ว่าพอเราจะเลือกใครเข้ามาในชีวิตเขาคงไม่ได้เลือกแบบเลือกแบบเลือกไปอย่างนั้นนะคะเออนี่ว่าเขาคงแบบคิดมาคิดมาแล้วถ้าเกิดจะคบใครสักคนหนึ่งไม่ถ้าถ้าไม่ใช่ที่บอลหรือว่าใครก็ตามอะค่ะ คือจริงๆแล้วก็ถ้าพูดตามตรงไม่ห่วงก็คงแปลกถูกต้องไมหมคะเพราะว่าเพื่อนเราอ่ะเนาะแต่ส่วนตัวแล้วนั้นถ้าเผื่อเรารู้ว่าถ้าเผื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับมารีมารีคงไม่ให้เกิดขึ้นตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาความสมพัธ์ไม่เคยยังไม่มีเรื่องนี้ให้เราได้ยินไม่มีเลยแม้แต่เดียวไม่มีไม่มีอยู่แล้วค่ะเรารู<ะ>้จับบอส าบงไม่รู้จักไม่รู้จักเลยไม่รู้จักเลยไม่รู้จักเลยใช่ข้างเดียวใช่เราเพิ่งเห็นข่าวอดีตของเขาใช่ผ่านตาเห็นผ่านๆก็แบบมเรื่องราวอะไรบ้างใช่นะคะก็เขาเคยเห็นค่ะเราเพินเพื่อนไม่ค่อยตามคือรีทราบก็ไม่นานมานี้ไงใช่ไม่นานมานี้อะไรเงี้ยไม่ได้ตามข่าว พี่เขาขนาดนะแต่พอเราทราบแล้วว่ามีการแบบถามกันว่าาก็รีเช็คค่ะก็ถามว่าเป็นยังไงบ้าง้โอเคไหมถามอะไรเงี้ยมันก็บอกคือด้วยความที่เราโตกันแล้วอะพี่คือเรื่องพวกนี้คือรีกับมารีค่อนข้างให้เกลียดกันมากๆในเรื่องของในเรื่องส่วนตัวเราจะไม่ก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวกันมากขนาดนั้นอยู่แล้วอะค่ะก็ whatever ที่เพื่อนเลือกหรือว่า whatever ที่เพื่อนแบบว่าคิดว่าเฮ้ยโอเคเราเราเราเลือกแล้วก็คือตามนั้นก็คือแค่นั้นคนเห็นรู้ว่ามารีกับพี่บอีเป็นแบบ ว่าจะไม่คบกับแฟนเก่าเพื่อน,ม,น,นมันเป็นกายเป็นไวรัลออตรงนี้ส่วนตนัวคืออันเนี้ยคือเรื่องส่วนตัวของมารีอ่ะหน,นูว่ามันปล่อยให้เป็นเรื่องส่วนตัวของมารีดีวกว่าอันเนี้ยคือเรีว่ารอถามเจ้าตัวดีวกว่าแต่ส่วนตัวแล้วนั้นน่ะรีเชื่อว่าเพื่อนไม่ได้ขบส้ำนะคะอันนี้อันนี้น่าจะน่าจะเป็นสิ่งที่ตอบแทนมารีได้แต่เราก็ไม่ได้มองเพื่อเราต่างออกไปจากไม่ไม่ค่ะไม่ด้วยคำที่ว่าเพื่อนคือเพื่อนอ่ะพี่ ก็คือเราก็มั่นใจในส่วนนั้นใช่ไหมว่าเพื่อนเราจะไม่ยอมให้ตัวเองโดนกระทำเหมือนแบบที่เขาเคยก่อนหน้านี้ใช่ค่ะหนูว่ามาลีไม่น่าจะยอมให้ตัวเองโดนแบบโดนแบบนั้นนะคะไม่รับสินเด็ดแบบนี้าใจว่าเชอรีนกับเอ่อมาลีเป็นกันหรือเป็นประเด็นอย่างนี้ครับเพราะว่าเขาไปสนิทกันอะไรอย่างนี้หนูไม่รู้ว่าสนิทกันหรือเปล่าอันนี้พูดตรงๆนะเพราะว่าหนูเจอเชอรีนแค่ครั้งสองครั้งเองเจอตอนรายการ แล้วก็ผ่านไปอีกหลายปีก็เจอตอนในงานอีเวนต์ครั้งหนึ่งก็คือเจอสองคาค่ะใช่ค่ะตำมารีกับกับเชอรินนี่ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ก็น่าจะไม่ได้แบบเหมือนเป็นลงสนิทกันมากค่ะหรือเปล่านะคะใช่ใ่อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจประมานโอเคขอบคุณมากขขอบคุณค่ะ